สวัสดีครับ วันนี้ TechAdopt จะมาคุยกับพวกเรา นะครับในหัวข้อที่เคยโปรยไว้ นั่นก็คือการคุยในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ PROXMOX นะครับ แน่นอนว่าหลายๆ คนรู้จัก PROXMOX ดี และหลายคนได้ยินชื่อ PROXMOX นะครับ ต้องบอกว่าเป็น Proxmox VE Virtual Environment ซึ่งก็คือเป็น Hypervisor แบบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันเริ่มต้นที่ฟรี Free Enterprise นะครับ ซึ่งจะเป็น เครื่องมือหนึ่งแล้วกันในการที่จะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถนำไป ใช้ในองค์กรของเราได้ นะครับ พอพูดถึงคำว่า Enterprise หมายความว่ามันมีความน่าเชื่อถือสูง มันมีความปลอดภัย นะครับ มันมีฟีเจอร์ที่รองรับธุรกิจที่ต้องการการใช้งานอย่างต่อเนื่อง นะครับ มันมี ในแง่ของ High Availability มันมีในแง่ของเมื่อธุรกิจขยายเติบโตแล้วเนี่ย มันสามารถ scale up และ scale out ได้ และที่สำคัญคือได้แล้วตอบโจทย์ธุรกิจด้วยในแง่ของ budgeting ในแง่ของงบประมาณที่ใช้ในการ scale out หรือ scale up ก็ไม่ได้สูง มันจึงเป็น เรื่องที่น่าสนใจมาก พี่ก็เลยนะครับทำ นะหัวข้อนี้ขึ้นมา โดยมุ่งว่าเอ้ยคุณค่าที่จะทำเนี้ยเนี่ยอยากจะส่งมอบให้กับ Membership Tech Adopt นะครับ นะที่พี่รักเคยพูดไว้นะครับ ก็สวัสดีพวกเราอีกทีนะครับจำพี่รักได้เนาะนะครับพี่รัก Tech Adopt นะครับ หัวข้อนี้ที่เราจะมาคุยกันจะเป็นหัวข้อแรกที่จะเปิดนะครับ ที่จะเปิด Training หัวข้อใหม่แล้วกัน นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Training ที่ Tech Adopt ทำจะไม่เหมือนกับ Training นะครับ แบบ เรียนในห้องเรียนแล้วเปิดตำรา แล้วมีครูสอนตามตำราอย่างแน่ๆ Tech Adopt ทำจะเป็นการที่ ให้ความรู้ความเข้าใจ ในเชิง 1. ข้อมูลที่เป็น เชิงวิชาการก็คือหลักการ ให้มีความเข้าใจ ต่อมาก็คือให้ข้อมูลเชิง จะเอาไปใช้งานจริง คุณจะเริ่มต้นมันยังไง ที่ไม่ใช่ recommend ที่ไม่ใช่ minimum requirement ปกติเวลาลง Windows Server หรือลงอะไรก็ตาม แม้กระทั่งคุณเปิดไป VMware หรือคุณจะเปิดไป Hypervisor อะไรก็ตาม จะมี minimum system requirement ซึ่งไอ้แบบนั้น มันแค่ให้มีนะครับ กับการใช้งานจริงเลย มันจะแบบนั้นไม่ได้ ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่มีใครเอา minimum system requirement มาใช้แน่นอน นะครับ ดังนั้นมัน ที่เราคุยกันเนี่ย จะเป็นการ recommend by ประสบการณ์ by experience guideline ให้ว่าคุณจะใช้ PROXMOX นะครับ คุณจะซื้อเซิร์ฟเวอร์มา คุณจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง recommend มี 1 2 3 4 อะไรบ้าง เช่น memory Disk CPU Network นะครับ ไอ้เหล่านี้ก่อนที่จะบอกว่ามันจะต้องเท่าไหร่ ก็จะมีการสอนด้วยว่าไอ้แล้ว workload คุณล่ะ ประมาณไหน เนี่ยเป็นต้น ดังนั้นมันจะไม่เหมือนกับนะครับ <coughs> เนื้อหาที่มุ่งเน้นเพียงแค่ว่าเปิดตำราโอเคมันคือนี้อันนี้และอันนี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ การแนะนำหรือการสอนที่พี่รักจะทำให้สำหรับ Membership นะครับ ของ Tech Adopt เองเนี่ย ซึ่งตอนนี้เราจะโฟกัสไปที่ PROXMOX เพราะ PROXMOX เนี่ย มันเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสม ในปัจจุบันเนี่ย PROXMOX เป็น Virtualized Environment ที่หนึ่งเลยนะครับ Tools Backup ที่เป็น Worldwide Tool อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็น Veeam Backup ก็รองรับ PROXMOX Nakivo Backup ก็รองรับ PROXMOX Arcserve ก็น่าจะรองรับ PROXMOX หรืออันอื่นๆก็น่าจะรองรับ PROXMOX เรียบร้อยแล้ว และ PROXMOX เองก็พัฒนาในเวอร์ชัน 8.3 จริงๆตั้งแต่ 8.2 แล้วนะครับ ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือฟีเจอร์ต่างๆ ที่คนแอดมินเอง หรือคนที่ดูแลระบบเองแทบจะไม่ต้องไป command มันเลย แต่ถ้าใช้ command ก็ทรงพลัง และในขณะเดียวกันนะครับ มันมี tools ที่สามารถดึง VM Guest ที่อยู่บน VMware Migration มาเลย อาจจะยังไม่มีบน Hyper-V นะครับเพราะ PROXMOX เขามองว่าเขาอยากจะขึ้นมาแทน VMware เพราะ VMware เองก็สเปซสปะมากเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าในเชิงฟีเจอร์เอง PROXMOX เองกับ VMware มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเปรียบ PROXMOX จะเหมือนอะไรก็จะเหมือนกับพวก Hyperconverged หรือ Virtualization อย่างเช่น KVM Hypervisor ได้แก่อะไร ไม่ว่าจะเป็น Nutanix นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆนะครับ นึกแบรนด์อื่นไม่ออกสักเท่าไหร่นะ แบรนด์ไต้หวันก็มีนะครับ ที่เป็น Virtualization นะครับ จริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปพูดถึงหลากหลายแบรนด์นะ ถ้าเรารู้ว่าเทคโนโลยีไหนมันดีนะ หลักการทำงานมันคล้ายกันนะ เราก็เลือกจับเทคโนโลยีที่มันจะตอบโจทย์องค์กรเรานะครับ อันนั้นสำคัญที่สุดนะ PROXMOX มันอยู่ในจุดที่มันเหมาะมากเลยที่จะเอามาพิจารณาใช้ในองค์กร ซึ่งผมเองนะครับ ก็บอกเลยว่าค่อนข้าง prefer มาก ค่อนข้าง prefer มากนะครับ ดังนั้นพวกเราฟังก็คงจะได้ประโยชน์นะครับ ก็คงจะได้ประโยชน์นะ และที่สำคัญนะ พอได้ประโยชน์แล้ว เอาไป apply องค์กรเรามันก็ลด cost มากพอสมควร นะครับ ทีนี้เนี่ยในหัวข้อ Proxmox Training เนี่ย ที่จะเริ่มต้นเนี่ยเราจะใช้หัวข้อคือ Proxmox VE Installation and Administration ติดตั้งและบริหารจัดการทำอย่างไร อันนี้คือ stage แรกในการเรียน ซึ่งไอ้ stage นี่จริงๆมันก็ไม่ได้ว่า นะครับเนื้อหาน้อยนะ มันก็มีเนื้อหา ที่เยอะเหมือนกัน stage นี้จะเป็น stage สำหรับคนเริ่มต้นเลย นะครับ เริ่มต้นสไตล์ Tech Adopt ก็คือ 1 เราเข้าใจ 2 เรารู้เรามี experience 3 แล้วเรา apply ใน scenario ต่างๆ อันนั้นสำคัญ ในการ installation เราก็ไม่ใช่คนที่จะมาคลิก นะครับเอาแผ่นบูทใส่ next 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 ไม่ เราต้องมีการคิดก่อน เราต้องมีการเข้าใจและดีไซน์ก่อน เนี่ยสำคัญ แม้กระทั่งติดตั้ง เราจะติดตั้งโดยดีไซน์แบบไหน บนฮาร์ดแวร์ที่เราออกแบบ เป็นต้นเลือก RAID ยังไง ใช้ดิส ใช้ type แบบไหน RAID แบบไหน มันมีเยอะแยะมากมายใน Proxmox เลย อันนี้จะบอก และเสร็จปุ๊บ administration ก็คือนะครับ เราอาจจะเริ่มต้นที่1 node นั่นแหละ นะครับ แล้ว นะครับ ในเนื่องจากว่าเป็น stage ที่ 1 เหมือนกับ 101อ่ะนะครับ เหมือน 101เนี่ยดังนั้นเนี่ยพี่รักก็จะเน้นตรงที่ว่าให้เราเข้าใจเป็นพื้นฐานก่อน implement ได้ 1 เครื่องก่อน แล้วถ้า 1 เครื่อง 2 เครื่อง 3 เครื่องนะครับ ก็จะเริ่ม guideline นะครับ พอ stage ต่อไป ที่มันจะ มีความต้องอาศัยพื้นฐานก่อน ถึงจะเรียนต่อได้ อันนั้นก็จะเป็น stage นะครับที่ไม่ใช่แค่ administration แล้วนะครับ ก็คงจะเป็น advanced มากกว่านั้นละ ทีนี้เนี่ยใครก็ตามที่อยากจะเรียนนะครับ อยากจะ up skill ตัวเอง จากผู้ที่ได้ใช้งานจริง ได้นำเสนอ solution จริงให้ ลูกค้าอย่างพี่รักเองมีลูกค้าที่ใช้ พวกนี้นะครับ ใช้งานจริงนะครับย่อนะก็พี่รักบอกเลยว่า นะใน free course จะไม่มี แต่ในคลิปนี้พวกเราจะเห็นทุกคนนี่แหละครับ เพราะพี่รักอยากจะประชาสัมพันธ์นะครับ อยากจะประชาสัมพันธ์ ก็ ในแง่ของการที่จะเข้ามาเรียนได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าคุณจะต้องเข้ามากดจอยก่อนนี่ฮะกดจอยนะครับ ซึ่งผมเองหาปุ่มจอยในมือถือไม่เจอ ใครจะจอย Membership ก็ต้องจอยผ่านคอมพิวเตอร์ ต้องจอยผ่านบนคอมพิวเตอร์นะครับ ในมือถือไม่มี นะไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม YouTube นะครับ ที่อยู่บนมือถือเขาไม่มีปุ่มนี้นะครับ หรือทำไงวันนี้จะโผล่ก็บอกด้วยนะ พี่หาไม่เจอ แต่คนที่จะจอย Membership นะครับ จะต้องกดจอยปุ่มนี้จะเห็นก็ต่อเมื่อคุณใช้โน้ตบุ๊ก PC นะครับ พอกดปุ่มปุ๊บเนี่ย มันจะมีขึ้นมานะครับ คอร์ส Proxmox VE Installation and Administration จะเริ่ม ให้พวกเราใช้งานได้ ตั้งแต่สมาชิกเหล่าแฟนพันธุ์แท้เป็นต้นไป สำหรับคอร์สนี้นะครับเหล่าแฟนพันธุ์แท้ที่จ่ายสนับสนุนช่อง TechAdopt 50 บาทต่อเดือนจะเห็น แต่ในเลเวล ถัดไป นะครับ จะไม่ใช่แล้ว นะครับ จะต้องเป็นสาวก TechAdopt แล้วเพราะเนื้อหามันเข้มข้นขึ้นนะครับ ดังนั้นจะมีความต่างของการเห็นเนื้อหาที่สอนนะครับ จะมีความต่างตรงนี้ นะส่วน VVIP เองในอนาคตก็เช่นเดียวกัน ก็จะมีเนื้อหาที่เลเวล VVIP เพราะเขาสนับสนุนช่อง TechAdopt ตั้ง 750 บาทต่อเดือน ก็ย่อมมีความต่างหรือมีแรงจูงใจในการที่จะให้พวกเราอัปเกรด เรามาดูซิว่าคอร์สที่พี่จะสอนนั้นเนี่ย พี่จะอ้างอิงจากอะไร นะครับ ถ้าพวกเราเข้าไปที่เว็บ Proxmox นะครับ Proxmox จะมี Proxmox VE Training Course อยู่ แน่นอนว่า นะครับ ขออนุญาต นะเพื่อให้เนื้อหามันเรียบเรียงเคียงไปเป็น step โดยที่มี standard ในระดับหนึ่ง นะครับ พี่ก็จะใช้เนี่ยเห็นไหมครับเขามี Proxmox VE Installation Administration Proxmox VE Advanced Proxmox VE Bundle จริงๆเนี่ยมันน่าจะมี 2 คอร์สเนี่ยสำคัญสำคัญนะครับ ก็สมมุติลองคลิกที่ตรง Proxmox ที่เป็น Installation อยู่ตรงนี้ เราจะมาดูว่ามีอะไรบ้าง ส่วนคอร์สอื่นๆที่เป็นเนื้อหาพี่จะยังไม่พูดถึงนะ พูดถึงตอนนี้ไปพวกเราก็ลืมนะครับ คนที่สนใจก็ฟังให้ดีนะครับ Proxmox VE Installation and Administration ในการ Training ในคอร์สที่พี่รักจะสอน อ้างอิงตรงนี้แต่อาจจะไม่ใช่เป๊ะๆ แน่นอนเพราะเรามีความต่างนะครับ ที่พี่จะสอนแน่นอนคือ อธิบายให้พวกเราเข้าใจเกี่ยวกับ Proxmox VE ก่อน ว่า Architecture เนี่ยครับ ให้เข้าใจ Proxmox VE ก่อนแล้วกัน และให้เข้าใจ concept ทำอย่างไร concept ในที่นี้จะยกตัวอย่างว่า Proxmox นะครับ concept ของมันเป็น virtualization Proxmox เองเนี่ย ถ้าคุณจะต้องเอาเซิร์ฟเวอร์มารันมัน นะเซิร์ฟเวอร์นั้นจะต้องเป็นยังไง Architecture ของ Proxmox เป็นยังไง ถ้าเอาเซิร์ฟเวอร์มารันงานจริงๆ รัน Proxmox ต้องทำยังไง นะครับ แล้วก็ เริ่มต้นก็คงเป็น Single Node Setup ที่เราจะเริ่มต้น นะครับ แต่ Single Node Setup เราประมาทไม่ได้นะ องค์กรเล็กๆเนี่ยเราสามารถที่จะขึ้น Proxmox แบบ Single Node แต่ Single Node แบบไหนล่ะ ที่คุณจะทำการดีไซน์ที่คุณจะทำการ Installation และคุณจะ config ให้มันมี reliability สูง ให้มันมีความ เขาเรียกว่าทนทานต่อความเสียหาย นะครับ อย่าคิดว่า node เดียวเฮ้ยแล้วมันก็มีความเสี่ยงนั่นนู่นนี่ ใช่มันจะมีความเสี่ยง แต่ความเสี่ยงเหล่านั้นจัดการอย่างไร ซึ่งสไตล์ Tech Adopt ก็จะบอก ก็จะแนะนำก็จะ recommend ไอ้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตรงนี้แหละ ที่มันจะทำให้พวกเราหนึ่งกล้าใช้สองจุดอ่อนที่มันมีมันจะถูกปิด เข้าใจใช่ไหมนี่คือความต่างเลยนะที่อธิบายนะครับ อธิบายเรื่อง hardware requirement ซึ่งก็ที่พูดเมื่อสักครู่ก็โยงมาถึงตรงนี้แหละ hardware requirement นะครับ หลายคนเนี่ยนะครับ อย่างพี่รัก set up ให้ดูให้เห็นเนี่ยใน lab นะครับ ก็จะเห็นเป็นอารมณ์หนึ่งเอ้ยแต่พวกเราจะไป set up เองเฮ้ยเอาจริงนะ เห็นพี่รักทำแล้ว step ของ Proxmox 1 2 3 4เห็นในคลิปเลยเนี่ย แต่พอเราจะเอาไปใช้งานเองเนี่ยเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์เราต้องเป็นยังไง ใช่ไหมเสียบ network ยังไงทำยังไง พวกนี้มันรายละเอียดเยอะนะครับ นี่แหละนะครับ ก็จะคุยเรื่อง hardware requirement ให้ฟังให้ดูนะครับ ส่วนฮาร์ดแวร์จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แบรนด์นั่นนู่นนี่อะไร ไม่ได้ยึดติดกับแบรนด์เลยนะครับ installation and software update management เราจะมาคุยให้ฟังว่า install แล้วเราจะอัปเดตซอฟต์แวร์ทำอย่างไรนะครับ อธิบายให้เข้าใจเกี่ยวกับ web base ก็คือ management เนี่ย management หน้าตามันเป็นแบบนี้อธิบายให้เข้าใจเห็นไหมมันมีองค์ประกอบนะไอ้พวกนี้นะครับ ให้เห็นภาพนะครับ เราจะทำอะไรแล้วใช้มันได้อย่างคุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุด และปัญหาน้อยที่สุด เราจะต้องเข้าใจมันจริงจังนะ ถ้าคุณไปครูพักลักจำจำนั่นจำนี่มา แล้วคุณไม่เข้าใจระบบ by total solution by design by จุดอ่อนของการออกแบบ by จุดแข็งของการออกแบบ อันนี้ถ้าคุณไม่เข้าใจนะครับ มันก็เหมือนกับตาบอดคลำช้างอะเนาะนะครับ คุณอาจจะไปเกิดทำความเสียหายให้กับระบบได้ ซึ่ง System Admin หรือ Engineer หรืออะไรต่างๆ ที่ทำหน้าที่ดูแลตรงนี้นะครับ ไม่ควรจะมี character แบบนั้นเลยนะ ไม่ควรจะมีบุคลิกลักษณะของคนแบบนั้นเลยนะ มันจะต้องเป็นคนที่รู้จริง รู้จริงนะ รู้จริง รู้ว่าตัวเองทำอะไร รู้ว่าแก้ปัญหาแก้ถูกจุดหรือเปล่า คนไม่รู้จะแก้ไขปัญหาแบบมั่วๆ สันนิษฐานมั่วๆ และพอแก้ไปปัญหาจริงๆ เท่ากับเม็ดถั่วกลายเป็นนะครับ ปัญหาเท่ากับช้างไปเลย มันเกิดขึ้นบ่อยมากนะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง Network Model ว่าเป็นยังไงนะครับ Storage Model ทั้ง Local Storage Share Storage เนี่ยนะครับ จะเข้าใจนะจากการที่พี่สอนนะครับ พี่เป็นอิงเนี่ย ถ้า authentication ล่ะ เราจะจัดการ user ในการเข้ามาในหน้า Proxmox เนี่ยยังไง พวกนี้เป็นต้นนะครับ user สำคัญนะ การจัดการ security สำคัญนะครับ มี option อะไรบ้างให้เราเลือกใช้ในแง่ของการ authentication user มีกี่ level นะครับ ถ้า user ที่มีหน้าที่ในการ monitoring ระบบเฉยๆ เราจะให้เขาสิทธิ์ root ไหม อันนี้พี่ก็จะสอนและแนะนำวิธีการทำด้วยนะครับนะ KVM การ create และก็การ manage virtual machine ทั้ง Linux Windows นะครับนะส่วน basically ที่พี่ยังไม่มุ่งเน้นให้ก็คือเรื่องของ container นะ container จะยังไม่ได้มาโฟกัสสอนนะครับ เราจะเอาพื้นฐานของ hypervisor เหมือน VMware เราใช้ยังไม่มี container เราจะยังไม่ไปมุ่งเน้นที่ LXC นะครับ Linux Container เนี่ยจะยังไม่ไปมุ่งเน้น เราจะเน้นในส่วนของการจัดการ VM เท่านั้นนะครับ การ manage VM การ start up การ shut down และให้เข้าใจพฤติกรรมการ shut down การ backup การ restore Proxmox เองมี tool backup ติดตัวมาด้วย คุณจะ backup ได้แบบไหนบ้าง คุณจะจัดการ storage ที่จะเอามา backup ยังไงบ้าง backup local storage หรือถ้าเป็น backup ถ้าผ่าน share storage ล่ะ มีทางเลือกอะไรบ้าง เป็นต้นนะครับ คุยให้ฟังเรื่อง firewall นะครับ การจัดการ guest นะครับ การ troubleshooting นะครับ ซึ่งเราจะเริ่มต้นที่ single node setup ก่อนนะครับ ตรงนี้ troubleshooting เพื่อให้เข้าใจว่า เฮ้ย รู้ทุกอย่างแล้ว แต่พอเกิดปัญหามัน handle ไม่ได้นี่ก็ไม่ถูก ก็จะให้คำแนะนำเรื่อง guideline นะครับ แล้วก็ <coughs> นะครับ การจัดการเรื่อง baseline นะครับสำหรับ performance การจัดการเรื่อง networking นะครับ attribute เนี่ย attribute baseline for node performance นะว่าเอ้ยนะครับ baseline หรือจุดที่เรายอมรับในแง่ของ node performance นะฮะในแง่ของ networking ในแง่ของอะไรเงี้ยคืออะไรนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าสไตล์การสอนของ TechAdopt ก็จะสอนแบบประกอบในเชิงการทำ hand on lab เนี่ยเป็นต้นนะครับ ดังนั้นนะครับคอร์สของ TechAdopt เองนะครับ จะเปิดให้สำหรับ Membership เท่านั้น Membership only นะครับ Membership only นะครับ ก็เริ่มต้นที่เราแฟนพันธุ์แท้50 บาทต่อเดือนนะครับ สาวก TechAdopt 150 บาทต่อเดือน VVIP 750 บาทต่อเดือน เอาจริงเนี่ย พวกเรารักใคร่ชอบพอพี่นะครับ เห็นสิ่งที่พี่ทำแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากสนับสนุนช่อง TechAdopt น้องสนับสนุนมา 750 บาทต่อเดือนได้เลยนะครับ ไม่ต้องลังเลนะครับ หรือจะ 150 บาทต่อเดือนก็ได้ หรือจะ 50 บาทต่อเดือนได้นะครับและในอนาคตพี่เองก็จะพัฒนาคอนเทนต์ให้มัน matching กับ level ของ Membership นะครับ แรกๆนะแน่นอนว่าเพื่อ ให้ Membership ได้คุณประโยชน์นะครับ คอร์สมันก็จะเริ่มต้นให้เห็นอย่างนี้แหละ พอยากขึ้นก็จะมาประชาสัมพันธ์ว่า เฮ้ย ถ้าใครนะ อยากจะ up level ให้มากขึ้นนะ คุณก็ขยับ up level ของ Membership ซะนะครับ หลายคนนะมีการ up Membership บางเดือนเขาก็ถอยลงมา บางเดือนเขาก็ up ขึ้นไป แต่เขายังสนับสนุนพี่รักนะ พี่เองก็ต้องขอบคุณในน้ำใจของพวกเราในการสนับสนุนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มเข้ามาประชาสัมพันธ์ พวกเรานะครับ ก็ นะครับ ตอนนี้จริงๆสมัคร Membership ก็คุ้ม เพราะมันมีคอร์ส Windows Server 2022 อยู่นะครับ เดี๋ยวก็คงจะมีคอร์ส Windows Server 2025 เพราะ Windows Server 2025 มาแล้วไง นะฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกดไลค์และเป็น Membership ของ TechAdopt ขอบคุณพวกเราทุกคน ขอบคุณมากๆครับ เจอกันในคลิปใหม่นะครับ แน่นอนระหว่างนี้พี่ก็จะนะครับจัดการเวลาเอามาทำคลิปที่มันเป็นประโยชน์และฟรีสำหรับพวกเราทุกคนในมุมกว้าง และสำหรับ Membership นะโอเคครับ สวัสดีพวกเราทุกคนนะครับ